ใต้เงาตะวันลาจอแล้วเรตติ้งตอนจบได้เท่าไหร่มาดู ลาจอไปด้วยความประทับใจสำหรับละครใต้เงาตะวันจากทางช่องสาม ที่พาคนดูลุ้นความรักและการสืบหาความจริงของกร หมากปริน และรีน่า โบเมลดา กับการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของตู่ภพธรในบทการที่ตีบทแตกจนคนดูทั้งรักทั้งชัง เห็นได้จาก feedback ของชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ถึงละครเรื่องนี้ว่า ไม่ตินักแสดงหลักทั้งสามคนนะคะกรหมากการตู่และหนูรีน่าต้าโบทุกคนทำหน้าที่ได้ดี และจะไม่กล่าวพาดพิงถึงบริบทอื่นๆเพราะเป็นตอนจบลาจอแล้ว ขอเป็นกำลังใจให้ด้อมมหามากและด้อมโบที่คุณได้ support งาน main ของพวกคุณดีเยี่ยมชื่นชม นักแสดงแต่ละคนทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กแสดงได้ดีมากฝีมือสุดๆทั้งซีนดราม่าเกรี้ยวกราดรักห่วงใย ผูกพันรู้สึกผิดทำให้เราคนดูรู้สึกได้หมด inner ที่ส่งออกมารุนแรงมาก ละครเรื่องนี้การตัดต่อบทอาจยังไม่ smooth เท่าที่ควรเราไม่เคยอ่านนิยายแต่พี่ที่อ่านเล่าให้ฟัง ไม่ค่อยชอบอาเกรียงมาบ่อยและไม่ค่อยเกี่ยวกับเส้นเรื่องแต่เข้าใจได้ว่ามาชูรส ขอบคุณที่พี่นกจริยาลงทุนไปถ่ายต่างประเทศตามนิยายถ้าปรับเป็นไทยคงเสียดายมากคู่พระนางเคมีปัง ขออีกพี่การเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์การแสดงพี่ตู่มากๆครบรสมีมิติลึกลับ การที่เขาไม่ยอมรับความทุกข์ของตัวเองเป็นตัวสะท้อนผลลัพธ์การเลี้ยงดูของเกียรติที่ชัดเจนมาก ไม่ใช่แค่ต้องดีแต่ต้องดีที่สุดและผลของมันก็ร้ายแรงที่แม้ใช้ทั้งชีวิตก็อาจแก้ไขไม่ทัน นักแสดงแต่ละคนทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กแสดงได้ดีมากฝีมือสุดๆทั้งซีนดราม่าเกรี้ยวกราดรักห่วงใย ผูกพันรู้สึกผิดทำให้เราคนดูรู้สึกได้หมด inner ที่ส่งออกมารุนแรงมากและอื่นๆสำหรับเรตติ้งตอนจบของใต้เงาตะวันได้ไปไม่มากไม่น้อยโดยทำไปได้ที่ สองจุดสี่